I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โปเยยันซิมิกาสยังสำคัญกับกรีซเสมอแม้ได้ลงน้อยกับหงส์แดง กุสโปเยนครับนายใหญ่ทีมชาติกรีซยังคงมองคอสตัสซิมิกาสเป็นนักเตะคนสำคัญของพวกเขาในการทำศึกเพื่อไปเล่นในศึกฟุตบอลยูโร 2024 รอบสุดท้ายแม้เจ้าตัวจะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็ตาม เมื่อเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนนะครับซิมิกาสมีการลงเล่นน้อยครั้งมากกว่าในฤดูกาลนี้ทำให้เกิดคำถามว่าทีมชาติกรีซมองเขาสถานะของซิมิกาสเอาไว้อย่างไร เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับโปเยนะครับกล่าวว่าผมติดต่อกับซิมิกาสตลอดนะผมไปที่ลิเวอร์พูลเมื่อเดือนก่อนนี้ด้วยผมไปดูเกมหนึ่งที่พวกเขาลงเล่นและผมก็ได้คุยกับซิมิกาสแบบส่วนตัวผมอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปซึ่งช่วยเหลือซิมิกาสได้เป็นอย่างดีและอธิบายสถานการณ์ดังนั้นทุกอย่างมันชัดเจนผมคิดว่าซิมิกาสรู้ถึงตำแหน่งของเขาที่ลิเวอร์พูล เขารู้ว่าเขากำลังต่อสู้กับแบ็กซ้ายที่ดีมากๆและตอนนี้แอนดรูว์โรเบร์ตสันก็กำลังเข้าฟอร์มดังนั้นซิมิกาสในฐานะมืออาชีพชั้นยอดเขาได้แสดงเห็นในวันที่เขาได้ลงเล่นครบ 90 นาทีแล้วว่าไม่มีปัญหาเขาพร้อมเสมอบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือโรเบร์ตสัน drop ลงเล็กน้อยหรือเขาได้รับโอกาสอื่นเขาสามารถทำในสิ่งที่เขาทำในวันอื่นๆออกมาให้เห็นได้เขาสามารถทำแอสซิสต์และเป็นนักเตะที่ผู้จัดการทีมเห็นความสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างลิเวอร์พูลและส่วนตัวเขาต้องการย้ายหรือไม่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นเองสำหรับผมแล้วนะฮะสำหรับทีมชาติกรีซด้วยเรามีนักเตะต้องการก็คือซิมิกาสเขาคือคนที่ดีที่สุดและได้ลงเล่นระดับนั้นมันสำคัญมากดังนั้นพวกเรากำลังรอคอยซิมิกาสเสมอเพื่อมาช่วยให้พวกเราชนะ รับไม่ได้เทนขอระบายสาเหตุทำให้ลิเวอร์พูลแพ้บอร์นมัธแม้พึ่งขยี้แมนยู เจ็บแล้วต้องจำแบ็คขวาของลิเวอร์พูลขอระบายสาเหตุที่ทำให้แพ้บอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดทั้งที่เพิ่งถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์ก่อนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับแบ็คขวาของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดบุกไปแพ้บอร์นมัธทีมอันดับสุดท้ายของตารางแบบพลิกความคาดหมาย 1-0 ทำให้หงส์แดงมี 42 คะแนนจาก 26 นัดรั้งอันดับที่ 5 ต่อไปส่วนเดอะเชอรี่ขยับจากอันดับสุดท้ายขึ้นมาอยู่อันดับที่ 17 มีเพิ่มเป็น 24 แต้ม ตอนนั้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกมาพูดถึงความสำคัญและเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลต้องแพ้บอร์นมัธทั้งที่เพิ่งชนะแมนยูมาถึง 7 ลูกในศึกแดงเดือดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่านี่คือช่วงเวลาของลูกยานที่ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรและต่อสู้เพื่ออะไรและเห็นได้ชัดเจนว่าบอร์นมัธกำลังอยู่ในการต่อสู้เพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้นดังนั้นพวกเขาจึงต่อสู้ด้วยความอยู่รอด แต่ทุกทีมในลีกก็กำลังต่อสู้เพื่อบางสิ่งดังนั้นการได้3แต้มในช่วงนี้ก็ถือว่าจึงมีความหมายมากและผมคิดว่าเมื่อมองย้อนกลับไปณตอนนี้พวกเขาอาจจะต้องการมันมากกว่าเราและนั่นเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้เราต้องทำให้แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนัดต่อไปนะฮะลิเวอร์พูลของเราจะเยือนเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงในศึกลาลิกาสเปนในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเลกที่ 2 ซึ่งต้องลุ้นอย่างหนักเพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบหลังจากแพ้เรอัลมาดริดคาบ้านมา 2-5 ในเลกแรกเมื่อวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ ฮีโร่ของชาติยังโดนบ้านพักซาลาห์โดนมือดีบุกยกเขาเจอข่าวร้าย โมเมซาลาห์นะครับแนวรุกตัวเก่งของลิเวอร์พูลเจอข่าวร้ายหลังบ้านพักในกรุงไคโรประเทศอียิปต์โดนยกเขาจากการเปิดเผยของอัลอารัมหนังสือพิมพ์ชื่อดังในแดนบ้านเกิดอียิปต์ รายงานระบุว่าหลานชายของบังโมซึ่งได้รับค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว 14.7 ล้านบาทนะครับเป็นคนไปแจ้งความหลังจากเห็นหน้าต่างบ้านของสตาร์ดังหงแดงถูกเปิดออกพร้อมทั้งภายในบ้านโดนรื้อของกระจุยกระจายอย่างไรก็ตามในเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าโจรได้ขโมยสิ่งของสิ่งไหนไปบ้างแต่สื่อในอียิปต์ระบุว่าสิ่งที่หายไปก็จะมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ DIY หรืออุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สำหรับตอนนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่ล่าหาตัวคนร้ายจากกล้อง CCTV และสอบสวนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในบ้านพักเพื่อที่จะควานหาตัวขโมยที่ก่อเหตุ และการเปิดเผยกับในหนังสือพิมพ์อัลอารัมว่ามีการตรวจสอบพบกล้องวงจรปิดที่อยู่รอบๆและทำการสอบปากคำรปภ.เป็นการส่วนตัวที่ดูแลความปลอดภัยในสถานที่นั้น โดยเจ้าหน้าที่พยายามแก้ไขปริศนาจากเหตุการณ์นี้และใช้มาตรการทางด้านกฎหมายที่จำเป็นสำหรับคดีนี้แต่ที่ซาร่านะครับในวัย 30 ปีก็เป็นที่รักของประเทศอียิปต์เป็นอย่างมากเนื่องจากเขาเป็นฮีโร่ของชาติและยังได้รับฉายาว่า King of Egypt นอกจากนี้เขายังได้รับการพิจารณาให้เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีชื่อเสียงที่สุดในดินแดนมัมมี่บ้านเกิดของเขาอีกด้วย โยนทิ้งได้แล้วเผยอาถรรพ์ชุดขาวทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายบอร์นมัธชุดขาวต้องคำสาปยังคงอยู่นะฮะเปิดเผยสถิติลิเวอร์พูลใส่ชุดทีมเยือนสีขาวลงบู๊ในซีซั่นนี้ยังไม่เคยกำชัยชนะได้เลยแม้แต่เกมเดียวรวมถึงการบุกแพ้บอร์นมัธ 1-0 ในเกมพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมลิเวอร์พูลถูกมองว่ากลับคืนสู่ฟอร์มเก่งฉกาจได้เป็นผลสำเร็จหลังจากทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเปิดแอนฟิลด์ถล่มคู่แข่งเบอร์ 1 ได้ถึง 7-0 ด้วยสกอร์มโหฬารทั้งที่เอริกเทนฮากก็มีผลงานยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่เคยเฝ้าบ้านยำใหญ่ใส่เดอะชอรี่ถึง 9-0 ในช่วงต้นซีซั่นแถมเจอร์เก้นคล็อปจึงได้รับการคาดหมายว่าจะคว้า 3 แต้มที่ไวทาลิตี้สเตเดียมได้ไม่ยากแต่ปรากฏว่าพวกเขาปราชัยไปด้วยสกอร์ 1-0 ต่อความพ่ายแพ้ดังกล่าวนะครับในการเปิดเผยสถิติอันน่าทึ่งออกมาว่าลิเวอร์พูลไม่เคยชนะเลยหากสวมชุดสีขาวลงเล่นในซีซั่นนี้รวมถึงเกมล่าสุด ด้วยนะฮะปาเข้าแล้ว 5 นัด โดยหงแดงเสมอแค่นัดเดียว และแพ้ไปถึง 4 แถมยิงแค่ 3 ประตูได้เสียไป 7 ลูกขณะเดียวกันฟอร์มการเล่นในทีมเยือนซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลก็ดูไม่จืดเช่นเดียวกันเนื่องจากพวกเขาชนะแค่ 3 จาก 13 นัด และแพ้มากถึง 7 นัดอีกต่างหาก โดยมีผลต่างประตูที่เสียติดลบ 7 ลูกนะฮะ โอ้โห สถิติยังคงอยู่นะจ๊ะ เมสันเมาท์ไร้ชื่อเยือนจิ้งจอกเพราะเรื่องสัญญา เมสันเมาท์ไม่มีชื่อในเกมล่าสุดที่เชลซีออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เพราะเป็นเรื่องของสัญญายังไม่คืบหน้า โดยสถานการณ์ของเมสันเมาท์นะครับดูเหมือนว่าณตอนนี้นะครับมี การเปิดเผยว่าเมสันเมาท์นะครับอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านเชลซีแล้วนะครับเนื่องจากณตอนนี้นะครับปัญหาสัญญาฉบับใหม่ยังไม่ลงตัวนะครับและก็ไม่มีชื่อในนัดที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้นะฮะ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของบอลประที่กฎหมายยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่คว้าตัวเมสันเมาท์ไปครอบครองในราคาที่ 3-1 นะครับก็คือแทง1จ่าย 3ไม่รวมทุน และอีกทีมหนึ่งนะครับเต็ง2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับราคา 4-1 นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เมสันเมาท์หรือไม่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับโดยค่าตัวที่ทางเชลซีตั้งเอาไว้ก็คือ50ล้านปอนด์นะครับท่านผู้ชม ตอนนั้นของคอนเต้ชี้นะฮะการคว้า top four ก็เหมือนได้แชมป์ลีก อันโตนิโอคอนเต้กุนซือของสเปอร์ชี้ว่าการคว้า top four ในการนี้เปรียบได้กับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครอบครองเลยหรอครับ ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังเพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งทางนายใหญ่ชาวอิตาลีอ้างว่าการได้ top four นั้นเหมือนกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสำหรับทีมของตน เราต้องพยายามทำให้ดีที่สุดแน่นอนว่าผมย้ำอยู่เสมอว่าสำหรับเราการจบ top four เหมือนกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วและผมก็พูดถึงปาฏิหาริย์คอนเต้กล่าวผมยังพูดว่าในซีซั่นนี้เป็นอะไรที่ยากมากกว่ามันยากมากขึ้นเพราะลิเวอร์พูลคือคู่แข่งในวันนี้นิวคาสเซิลก็คือคู่แข่งซึ่งนิวคาสเซิลแตกต่างจากที่ผ่านมาพวกเขาลงทุนมหาศาลและพวกเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่ง ดูที่เชลซีดูสิและสิ่งที่เกิดขึ้นกับตำแหน่งของพวกเขาแต่ผมก็ไม่ได้มองว่าเชลซีอยู่นอกเกมนี้เพราะพวกเขาสามารถชนะ 11 หรือ 12 เกมติดต่อกันได้ด้วยทีมที่แข็งแกร่งเราต้องคิดถึงตัวเองก่อนให้สัมภาษณ์พวกเขาก็ถามเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและวันนี้ลิเวอร์พูลแพ้แต่เราคิดถึงตัวเองก่อน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ 13 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ